สวัสดีครับบานาน่ามูวี ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของ Saint Seiya Episode G ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ แอดมินขอบอกก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งพลาดกันเลยทีเดียว เพราะว่าเนื้อเรื่องนั้นเริ่มดำเนินไปสู่จุดเข้มข้นขึ้นทุกที จากเนื้อหาในบทที่แล้วนะครับ มหาเทพโคนอสนั้นได้บุกถล่มแซงทูรี่เพื่อช่วงชิงอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง แต่เจ้าเคียวโกจอมทรยศนั้นได้ออกคำสั่งให้กับเหล่าโกเซนอยู่พิทักษ์ปราสาทของตัวเองโดยเด็ดขาด และด้วยคำสั่งของเคียวโกนี้นะครับ จึงไม่มีโกเซนคนไหนมาขวางทางโคนอสอีกต่อไป แต่ในตอนนั้นเองนะครับ จิตสำนึกของซากะในร่างดีก็ปรากฏตัวขึ้น และได้สลัดคราบของเคียวโกผู้ชั่วร้ายออก กลับมาเป็นผู้ยืนขวางทางโคนอสซะเอง ในฐานะของโกเซนเจมินี และนี่คือการต่อสู้ของเจมินี่ซากะนะครับ นักรบแห่งความหวังผู้ปรากฏตัวมาแบบไม่คาดคิด และบทสรุปของเจมินี่ซากะที่ท้าชนกับมหาเทพโคนอส เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับฟังกันได้เลยครับ นี่คือผลลัพธ์จากแรงระเบิดอันรุนแรงจากคลิปที่แล้วนะครับ กลุ่มควันนั้นกระจายไปทั่วยอดเขาของแซงทูรี่ และนี่คือหลังเหตุการณ์ที่เจมินี่ซากะนั้นได้ใช้ท่า Galaxian Explosion เข้าเล่นงานโคนอสให้ระเบิดตายไปพร้อมกัน เหล่าชาวบ้านที่ดูเหตุการณ์อยู่นั้นก็ต่างแตกตื่นกันใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างแซงทูรี่นั้นจะกลายเป็นสนามรบในชั่วพริบตา ในตอนนั้นเองนะครับร่างโอเวอร์โซนของโคนอสก็ปรากฏตัวขึ้น แสดงว่าท่าไม้ตายของซากะนั้นยังไม่ได้ผลนะครับ โดยโคนอสนั้นได้อาศัยรูปปั้นของอาเทนาเพื่อลดแรงทำลายล้างในครั้งนี้ หรือว่าโกเซนเจมินี่ซากะของเราจะตายฟรีซะแล้วนะครับ หลังจากการโจมตีโคนอสก็ได้พูดว่าสมกับเป็นผู้ที่ข้านั้นเลือกเอาไว้ ความสามารถที่จะฆ่าเหล่าเทพเจ้าได้ แต่มันก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ยังไงอาวุธศักดิ์สิทธิ์ก็ยังกลับมาเป็นของข้าอีกครั้ง แต่เรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นนะครับ ในตอนนั้นเอง มือของเจมินี่ซากะนั้นก็ได้คว้าอาวุธของโคนอสเอาไว้ ซึ่งโคนอสก็ตกใจนะครับว่าทำไมแกยังไม่ตายอีก สมกับเป็นผู้ที่ข้าเลือกไว้จริงๆ จริงๆแล้วซากะก็เสียทั้งเลือดและพลังไปเป็นอย่างมากนะครับ เขานั้นแทบจะไม่เหลือคอสโมใดๆอีกแล้ว แต่ก็ยังฝืนลุกขึ้นมา ถึงแม้ซากะของเรานั้นจะเทหมดหน้าตักนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถจะจัดการกับโคนอสลงได้ ในวินาทีนั้นเองนะครับ ซากะก็นึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมา แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรนะครับ ซากะเองก็ถูกเล่นงานซะก่อน คอสโมเป็นจำนวนมากได้พุ่งทะยานเข้าใส่ซากะ เป็นเหมือนฝนที่เต็มไปด้วยหนามแหลมสีดำ โคนอสได้พูดว่านี่เป็นค่าตอบแทนของมนุษย์ที่บังอาจมาสัมผัสโซมาของข้า โซมาก็คืออาวุธของโคนอสนั่นเองนะครับ และตอนนี้ซากะของเราก็แย่เลยนะครับ ถึงกับร่วงลงไปเลย มือของซากะที่กำอาวุธของโคนอสเอาไว้ซะแน่นในตอนแรกนะครับ ตอนนี้มือนั้นก็ค่อยๆคลายออกแล้ว แต่ในตอนนั้นเองนะครับซากะได้ใช้ Another Dimension ประตูต่างมิตินั้นได้ถูกเปิดออกอีกครั้ง ตัวเขาเองนั้นได้หันไปคว้าโซมาเอาไว้อีกครั้ง ซึ่งไม่ว่าจะเสียสละเพียงใดนะครับซากะก็ไม่มีวันที่จะให้โคนอสนั้นได้อาวุธกลับไปหรอกแต่ไม่เพียงแค่นั้นนะครับจู่ๆโคนอสนั้นก็ขยับตัวลำบากเป็นเพราะพลังอะไรสักอย่างในตอนนั้นเองซากะก็ได้ใช้มีดเล่มหนึ่งนะครับเข้าเล่นงานโคนอสเขาอย่างจังถูกต้องแล้วล่ะโคนอสข้าจะทำตามหน้าที่ที่ข้าได้รับมาจากเจ้าก็คือสังหารเทพเจ้าและอาวุธที่อยู่ในมือของซากะตอนนี้นะครับก็คือมีดสั้นที่เคียวโกจะใช้สังหารอาเทนานั่นเองนี่คือมีดสั้นที่สามารถปลิดชีวิตของเหล่าเทพเจ้าได้นะครับเป็นของที่เคียวโกนั้นได้รับมอบหมายมาจากโคนอสนะครับเพื่อจะให้สังหารอาเทนาแต่ตอนนี้ซากะของเรานั้นจะใช้มีดเล่มนี้สังหารโคนอสเองคงต้องเรียกว่าได้ผลนะครับเพราะว่ามีดสั้นเล่มนี้สามารถหยุดการเคลื่อนไหวของโคนอสได้แต่มันก็ยังไม่เพียงพอนะครับถึงแม้ว่าซากะจะทุ่มทั้งชีวิตก็ไม่สามารถจะจัดการกับโคนอสลงได้ ในตอนนี้ซากะนั้นได้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงนะครับผมของเขานั้นกลายเป็นสีดำสนิทและร่างกายของเขานั้นไม่หลงเหลือพลังชีวิตอีกต่อไปแล้วซากะที่หมดสภาพแล้วได้ร่วงลงสู่เบื้องล่างนะครับและที่พื้นนั่นเองก็เป็นจุดที่ชุดเกราะของเคียวโกนั้นแตกออกในตอนนั้นเองนะครับมือของซากะนั้นได้สัมผัสกับหน้ากากของอาเรสก็เกิดคอสโมที่พุ่งทะยานขึ้นอีกครั้งและคอสโมนี้นะครับได้พาร่างปางตายของซากะนั้นกลับเข้าสู่หอเคียวโกแต่สภาพที่เราเห็นตอนนี้นะครับไม่ใช่ซากะคนดีอีกแล้วนะครับเขาคือเคียวโกอาเรสเนื่องจากทั้งสองนั้นเป็นร่างเดียวกันนะครับแสงและเงา เคียวโกนั้นจึงต้องรักษาชีวิตของซากะเอาไว้ด้วยเคียวโกถึงจะรักษาชีวิตเอาไว้ได้นะครับก็คงพูดได้คำเดียวว่าบัดซบจริงๆเล่นเอาข้าเกือบตายไปด้วยและในคราวหน้าฝ่าเจมินี่ซากะคนดีจะฟื้นกลับมาได้คงใช้เวลาอีกเนิ่นนานเลยครับ หลังจากที่จัดการกับตัวเกะกะอย่างซากะไปได้นะครับโคนอสเองก็กลับรู้สึกถึงอะไรบางอย่างคอสโมนี่นะครับได้พุ่งทะลวงมาอย่างรวดเร็วผ่านทุกปราสาทในแซงโทรี่อย่างง่ายดายและเจ้าของคอสโมนี้ก็คือไอโอเลียนั่นเองนะครับไอโอเลียตอนนี้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไททันโดยเฉพาะโดยผ่านคู่ต่อสู้มาอย่างโชคโชนเมื่อเห็นว่าผู้ที่มาเป็นไอโอเลียนะครับโคนอสก็ได้พูดขึ้นมาว่ามาแล้วสินะ บุรุษแห่งชะตากรรมของข้าผู้ที่จะมาปลดผนึกข้าจากพันธนาการของซุสไอโอเลียนั้นเป็นผู้ที่ไม่ยอมรับในชะตากรรมที่โคนอสนั้นบอกนะครับเขาจึงซัดโคนอสเข้าไปหนึ่งดอกก่อนเลยในตอนนั้นเองนะครับสายฟ้าของไลนิ่งโบนนะครับได้ปะทะเข้ากับผนึกของซุสทำให้เกิดเสียงคำรามของสายฟ้าดังสนั่นและผลของการปะทะกันครั้งนี้นะครับทำให้ผนึกของโซสนั้นค่อยๆคลายตัวออกจนตอนนี้ได้เผยเห็นร่างของชายคนหนึ่งที่ถูกพันธนาการไว้กับอาวุธของตัวเองที่อยู่ที่ด้านใน หรือว่านี่คือร่างที่แท้จริงของโคนอสกันแน่และในตอนนั้นเองนะครับร่างคอสโมยักษ์ของโคนอสก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งด้วยพลังคอสโมของไอโอเลียที่เข้าปะทะกันเมื่อสักครู่นะครับทำให้ผนึกของซูสนั้นมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นอย่างคำทำนายแห่งชะตากรรมที่โคนอสบอกมานะครับนี่ก็เป็นเวลาที่เหล่าไททันนั้นรอคอยเจ้าพรทัศน์ที่ทำหน้าที่คืนชีพให้กับเหล่าไททันนะครับเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าในที่สุด เวลาที่พวกเรารอคอยนั้นกำลังจะมาถึงแล้วเวลาแห่งการคืนชีพของมหาราชาที่แท้จริงเมื่อเห็นเหตุการณ์กำลังจะเลวร้ายลงนะครับไอโอเลียก็เปลี่ยนเป้าหมายทันทีนะครับเขาได้ซัดพลังใส่ร่างของโคนอสแทน แต่คอสโมของไอโอเลียกลับถูกร่างแปลงของโคนอสนั้นดูดไว้จนหมดนะครับแต่พลังสายฟ้านี้กลับถูกไปเพิ่มให้กับอาวุธแทนโคนอสได้พูดว่าตัวข้านั้นได้ผ่านการทรยศมานักต่อนักแล้วทั้งยูเรนัสผู้เป็นพ่อและเจ้าลูกชายโง่เง่าซุสคอสโมของข้าผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความดำมืดของการทรยศเช่นเดียวกับคอสโมของเจ้าคนที่ถูกพรรคพวกนั้นทรยศและไม่ไว้วางใจในตอนนั้นเองนะครับฝนหนามสีดำได้พุ่งเข้าใส่ไอโอเลียเป็นจำนวนมาก สภาพของไอโอเลียตอนนี้นะครับไม่ต่างกับตอนที่ซากะนั้นถูกเล่นงานด้วยฝนหนามเลยแต่ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ได้ทั้งๆที่ไอโอเลียนั้นยังไม่ได้สัมผัสกับโซมาของโคนอสเลยแต่ไม่มีเวลาให้คิดแล้วนะครับไอโอเลียที่ตั้งท่าจู่โจมโคนอสก็ถูกโคนอสนั้นได้บังคับสภาพอากาศให้ดูดกลืนคอสโมของไอโอเลียไปจนหมดและการโจมตีนี้เองนะครับจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้งกับอาวุธของโคนอสอาวุธนั้นได้เปลี่ยนรูปร่างไปแล้วและตอนนี้โคนอสนั้นต้องการจะสูบฉีดคอสโมของตัวเองให้เข้าสู่ร่างของไอโอเลียและดูดกลืนสายฟ้าของไอโอเลียจนหมดทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเพียงสิ่งเดียวนะครับก็คือการทำลายตาผนึกของซูสฝั่งไอโอเลียนั้นเริ่มที่จะท้อแล้วนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะทำยังไงคอสโมที่เขาปล่อยออกไปทั้งหมดก็ถูกโคนอสนั้นดูดกลืนไปเพื่อจะเป็นพลังในการทำลายผนึก สถานการณ์การต่อสู้นั้นยิ่งจะเลวร้ายลงเรื่อยๆนะครับเสียงระเบิดจากการโจมตีนั้นดังกึกก้องสลับกับเสียงสายฟ้าจากผนึกของซุสฝั่งลิโทสซึ่งเป็นข้ารับใช้ของปราสาทไอโอเลียนั้นก็เริ่มสังหรณ์ใจแปลกๆนะครับหรือว่าท่านไอโอเลียกำลังต่อสู้อยู่ที่ด้านบนกาลันได้บอกว่าใช่แล้วล่ะลิโทสแค่ข้าเห็นการโจมตีก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเป็นท่านไอโอเลียแน่นอนในบทตรงนี้จะเป็นการพูดอวยไอโอเลียหน่อยๆนะครับว่าต่อให้เป็นท่านไอโอเลียโดนโจมตีขนาดไหนก็ไม่มีทางจะยอมทิ้งเหล่ามวลมนุษย์ไปหรอกแต่ภาพที่เราได้เห็นตอนนี้นะครับร่างกายของไอโอเลียนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยคอสโมสีดำแห่งความมืดของโคนอสแต่ผู้รับใช้แห่งปราสาทไอโอเลียทั้งสองนะครับก็ยังคงความเชื่อมั่นต่อโกเซนเลโอไอโอเลียผู้นี้ เมื่อครั้งหนึ่งไอโอเลียเคยพูดไปว่าถึงแม้ตัวเองจะตายก็ยังขออยู่เคียงข้างอาเทนาและไม่มีวันจะทิ้งผู้อ่อนแอไปได้หรอกกาลันนั้นได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่ามวลมนุษย์นั้นยังไม่ทิ้งเทพเจ้าหรอกเทพเจ้าก็คงไม่ทิ้งเหล่ามวลมนุษย์ให้ต้องเผชิญชะตากรรมที่ลำบากในตอนที่ไอโอเลียนั้นกำลังหมดสภาพนะครับก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นคอสโมอันยิ่งใหญ่นั้นได้เปล่งออกมาจากรูปปั้นของอาเทนานี่คือคอสโมระดับเทพเจ้าเงาร่างของอาเทนานั้นได้ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของไอโอเลีย เราคืออาเทนาแห่งยุคนี้ผู้เดินทางมาจากอนาคตอันแสนไกลเราขอมอบเขี้ยวแห่งแสงให้กับโกเซนเลโอเพื่อกำจัดเพศภัยร้ายให้หมดไปจากแซงทูรีพลังสายฟ้าสีทองของไลนิ่งโบนนั้นคำรามลั่นเลยนะครับและตอนนี้มันได้พุ่งตรงไปยังโคนอสโคนอสเองก็งงนะครับเพราะว่าสายฟ้าสีทองนี้เป็นสายฟ้าที่โคนอสนั้นไม่สามารถจะดูดซับได้ไอโอเลียซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าคอสโมนี้มาจากใครกันแน่แต่ที่แน่ๆนะครับมันเป็นคอสโมของเทพเจ้าแน่นอนและมันมีไว้เพื่อกำจัดโคนอสโคนอสนั้นได้ถูกโจมตีกระหน่ำเป็นชุดเลยนะครับชนิดที่ว่าไม่สามารถจะตั้งตัวได้ทันเลย ไอโอเลียตอนนี้นะครับได้ฟื้นคืนสภาพขึ้นมาแล้วและสิ่งที่ไอโอเลียนั้นรู้สึกได้นะครับก็คือคอสโมของอาเทนาคอสโมอันอบอุ่นถึงแม้ว่าจะตอบโต้โคนอสกลับไปได้นะครับแต่ไอโอเลียตอนนี้ก็ถูกเล่นงานด้วยฝนหนามสีดำอีกครั้งพลังคอสโมอันยิ่งใหญ่นั้นได้ถูกระเบิดออกมาอีกครั้งนะครับไอโอเลียนั้นได้เข้าใจดีแล้วว่าตัวเขานั้นไม่มีปีกอย่างไอโอลอสแต่ตัวเขากลับมีสองเท้าที่พร้อมจะก้าวเดินไปและมีคมเขี้ยวแห่งราชสีห์หมัดแห่งความยุติธรรมที่ได้รับมาจากเทพเจ้านี้จะจัดการทุกความชั่วร้ายให้หมดไป จงลุกโชนขึ้นคอสโมของข้าไอโอเลียนนั้นได้เผาไหม้คอสโมจนถึงจุดสูงสุดและได้เปิดม่านฟ้าให้พลังแห่งหมู่ดาวนั้นมาถล่มใส่โคนอสฝั่งโคนอสเองก็ยับเยินเหมือนกันนะครับเมื่อตั้งตัวได้เขาก็รู้ได้ทันทีว่านี่มันเป็นคอสโมของเทพเจ้านี่นาทำไมมันถึงเกิดขึ้นบนตัวมนุษย์ยุคนี้มันไม่มีอาเทนาแล้วนี่อาเทนานั้นได้ตายจากไปแล้ว ด้วยฝีมือของเจ้าหมอนั่นบุรุษผู้ชั่วร้ายในตอนนี้นะครับเราได้เห็นภาพในความคิดของโคนอสว่าเคียวโกนั้นได้รายงานไปว่าอาเทนานั้นได้ถูกจัดการไปแล้วซึ่งเมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับโคนอสก็รู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าเจ้าหมอนั่นไอ้คนทรยศหักหลังนี่แหละครับเขาเรียกว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรจริงๆ โคนอสในสภาพนี้นะครับได้ถูกพลังคอสโมของอาเทนาที่มาพร้อมกับสายฟ้าของไอโอเลียนั้นเล่นงานจนยับเยินแถมยังปิดท้ายด้วยท่าพูโตบัสซึ่งเป็นการดึงพลังคอสโมของโคนอสและทำให้มันระเบิดออกอย่างรุนแรงเสียงระเบิดนั้นดังสนั่นหวั่นไหวอีกรอบนะครับกลุ่มควันนั้นได้ปกคลุมแซงโทรี่ไปโดยทั่ว ไอโอเลียเองก็สังเกตเห็นนะครับว่าอาวุธของโคนอสนั้นยังอยู่ที่เดิม หรือว่าตัวโคนอสนั้นได้ถูกจัดการไปแล้ว เมื่อกลุ่มควันนั้นจางลงนะครับ ก็เผยให้เห็นหกเทพธิดา แห่งกลุ่มมหาไททันโดยอาวุธและพลังของทั้งหกนั้น สามารถปัดเป่าอันตรายที่จะมาทำร้ายโคนอสได้ ไอ้มนุษย์โง่เง่าเอ๋ย เซนที่มีหน้าที่ปกป้องอาเทนาก็เหมือนกับพวกเรานั่นแหละ เราก็มีหน้าที่ปกป้องท่านมหาราชาเช่นกัน เหตุการณ์เลวร้ายลงอีกแล้วนะครับหกเทพธิดาแห่งมหาไททันนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมา นับว่าเป็นกำลังเสริมสุดแกร่งเลยนะครับ และในตอนนี้นะครับร่างที่แท้จริงของมหาราชาโคนอสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าไอโอเลียแล้ว เด็กหนุ่มหน้าตาบ้องแบ๊วคนนี้นะครับ คือมหาเทพโคนอสและยังเป็นพ่อแท้ๆของซุสด้วยนะครับ ไอโอเลียตอนนี้นะครับ ไม่เพียงที่จะต้องรบกับโคนอสและยังต้องเผชิญหน้ากับหกเทพธิดาอีกด้วย และเขาจะเอาตัวรอดได้อย่างไร เราคงต้องติดตามกันต่อใน part หน้านะครับ เรื่องราวนั้นกำลังเข้มข้นทีเดียว และในคลิป อี พี ที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ ถ้ามีจุดผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มหาราชาโคนอสในยามที่คืนชีพขึ้นมาแบบเต็มตัวนั้น จะเก่งกาจขนาดไหนนะครับ เราคงต้องติดตามกันต่อในคลิปถัดไป สำหรับในคลิปเซนเซย่า Episode G นะครับ แอดมินก็อยากจะออกทุกวันเลยนะครับ แต่ดูแล้วเหมือนจะได้เป็นวันเว้นวันนะครับ ต้องใช้เวลาปั่นพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากจะต้องมีการแปลขาวดำให้เป็นสีด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนั้นดูกันเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับ และสำหรับในคลิปหน้าเดี๋ยวแอดมินจะรีบปั่นให้เร็วที่สุดเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ